พี่เต๋าสมชายและพี่สมจิตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เต๋าครับ
เฮ้ย
โอ้มันใสแค่
ไม่ดูใสมาก
มัน
ใสมาก
ใสมากใสเหมือนหัวผมเลย
กระจกหรือหัวที่ใสอ่ะ
โอ้โหครับ
สองคนนี้มาเข้าคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ดีครับ
ก็ต้องบอกว่าเราสองสมไปไหนด้วยกันนะ
ค่ะ
ครับ
มีแต่ความสนุกแล้วก็มีแต่รอยยิ้มและมีแต่ความแจกอย่างเดียว
ครับอันนี้ผมสมชายครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อันนี้สมน้ำหน้าฮะอันนี้สมน้ำหน้าฮะ
ฮะ
สมจิตสิครับ
พี่
อ๋อสมจิตครับผม
แล้วจริงไหมคะที่พี่สมจิตมักจะพูดว่าพี่เต๋าเวลาเลิกงานไม่ค่อยกลับบ้าน
ใช่ครับ
โอ้โห
ครับก็เขามีฉายาว่าเต๋าบ้านไกลเวลาน้อย
ครับผม
ครับทำอะไรต้องให้เสร็จในเวลานั้นนะบ้านอยู่ไกลเวลาน้อยต้องรีบกลับบ้านฮะ
ครับผม งั้นกลับก่อนนะเมียโทรตามงั้นกลับก่อนนะเมียโทรตาม
นั่นไงเดี๋ยวก่อนเป็นคนน่ารัก
ค่ะแล้วคือทำงานร่วมกันมาเนี่ยรู้ใจกันมากน้อยขนาดไหน
โอ้
ก็จริงๆแล้ว คือรู้จักกันมาก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยได้เตะฟุตบอลที่ช่อง3นะครับด้วยกัน แล้วสิ่งสำคัญคือตอนหลังเนี่ยเรามาทำทีมฟุตบอลเป็นการกุศลด้วยกันนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยได้มาทำรายการด้วยกันทุกอย่างก็เลยโฟล์มาก
นี่แต่สายแข็งทั้งคู่นะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้จะต้องมาช่วยกันตามหาคู่รักอ่ะคิดว่าจะทำได้ดีขนาดไหนฮะ
คิดว่า ไม่พ้นความสามารถของพวกเราสองคน จับได้แน่นอนนะครับถ้าใช้ความสามารถไม่ได้ก็ใช้กำลังนะฮะ
เพราะ โอ้ยเราก็อย่างเงี้ยชอบใช้กำลัง
ข่มขู่เลยบอกมาใช่ไหมใช่ไหม
เพราะพี่เต๋าเขายุค 90 นี่
ใช่ค่ะ
ครับ
แววตาเขารู้หมดแล้วว่าใครเป็นใครคู่ไหนยังไง